จากการตัรบียะห์หัวใจของเรา สู่ความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ เพิ่มความสัมพันธ์และการเป็นพี่น้อง หัวใจของเราจะไม่มีหวั่นไหว
เสียงแห่งการเชิญชวนได้เรียกร้อง และศรัทธาที่พร้อมจะลุกยืน เราทั้งพ้องก็พร้อมจะขอลุกขึ้นสู้ให้กับความเกรียงไกรแห่งอิสลาม
เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณ อัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา ถึงแม้เวลาจะนานเพียงใด เราจะขอสัญญาด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เพื่อแลกกับสวนสวรรค์ของพระองค์ อัลลอฮ์